ได้ปลาซิวค่ะ ได้ปลาซิวมากับกุ้งมาค่ะ จะเอาไปเฮ็ดกุ้งจ่อมกับปลาจ่อมค่ะ เอาปลาซิวไปใส่ขี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอากุ้งไปตัดหนวดเขาออกก่อนค่ะ ค่ะ จะตัดหนวดกุ้งนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลากินก็จะบ่ไปปักเหงือกเฮาค่ะ เวลาคั่นก็จะบ่ไปปักมือค่ะ เอาทุกตัวเลยค่ะ ค่ะ ส่วนปลาซิวผู้ใดเห็นว่ามันเป็นตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ มันจะมีวิธีการเอาขี้เขาออกจั่งใดค่ะ หรือว่าครูกุ๊กเอิ้นว่าใส่ขี้เนาะค่ะเนาะ จะเอาปลาซิวนี่ค่ะ ท้องปลาซิวค่ะ กดไปที่ตะแกรงค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขี้เขาก็ออกแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดทุกตัวเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ รับรองว่าสะอาดสะอาดมากเลยค่ะ ความสะอาดนี่มาให้เลยค่ะ ขี้ออกง่ายๆทุกตัวเลยจ้ะ รับรองความสะอาด รับรองความปลอดภัยได้จ้า บ่มีขี้ ได้แล้วก็มาไว้ที่น้ำแข็งก่อนค่ะ ถาหมู่เพิ่นก่อน ปลาจั่งบ่เน่า เบิ่งแหน่ค่ะ กุ้งยังเต้นโด่งๆอยู่เด้อค่ะ ยังเต้นโด่งๆอยู่เด้อค่ะ อ้าว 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 นี่ค่ะ ตัดค่ะ ตัด สบายใจเลยค่ะ บ่ติดเหงือกเฮาเลยค่ะ ค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ กุ้งกับโตเป็นๆเลยเฮาเลยเด้อค่ะ เต้นโด่งๆอยู่ค่ะ เบิ่งแน่ เฮ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะ อ่า อย่าเพิ่งลุก อ่ะ เฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็มาน็อกที่น้ำแข็งไว้ก่อนค่ะ บ่ให้กุ้งเขาเน่าค่ะ รอสักครู่ รอหมู่เขาก่อนค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ เต้นโด่งๆอยู่ค่ะ โอเคนะ มันขี้ออกซื่อๆเด้อค่ะ เกล็ดก็ออกไปนำเด้อค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปล้างกันจ้า ล้างน้ำเกลือค่ะ แกว่งไปค่ะ จนตัวปลาซิวแข็งเนาะค่ะเนาะ กุ้งเกล็ดคือกันค่ะ เอามาล้างน้ำเกลือค่ะ แกว่งจนตัวกุ้งแข็งค่ะ ซิวกับกุ้งแข็งตัวแล้วค่ะ เอาไปล้างกันจ้า เอาน้ำเข้ามาค่ะ เทไปที่ปลาซิวค่ะ ให้ท่วมตัวปลาซิวเลย แล้วก็เทไปที่กุ้งค่ะ ดับกลิ่นคาวค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ หนึ่งทัพพีคนค่ะ คนเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ค่ะ สามสิบนาที เอาเกลืออีกค่ะ หนึ่งทัพพีไปที่ปลาซิวค่ะ แล้วก็คนค่ะ เกลือละลาย พักไว้ สามสิบนาทีคือกันจ้ะ ค่อยไปล้างจ้ะ ซิวให้สะอาดแล้วนะคะ มาเบิ่งหน่อยค่ะ เฮากับบีบคั้นให้น้ำเขาออกก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยค่ะกุ้งค่ะ เบิ่งหน่อยค่ะ กุ้งกระสาดแล้วค่ะ อันนี้ก็บีบคั้นเอาน้ำเขาออกก่อนค่ะ แล้วก็จั่งไปปรุงเนาะค่ะเนาะ กุ้งกับปลาซิวลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาคือเก่าค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมสักสามขีดนะคะเนี่ย สองปั่นใหญ่ๆค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วใส่ไปกันเลย เกลือค่ะ ช้อนหนึ่ง ชิมสักก่อนนี่ค่ะ อย่าเฝ้าใส่หลายเลยค่ะ คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คั้นได้ที่แล้วค่ะ เฮากะแตะๆค่ะ เอาใส่กระปุกเก็บไว้ค่ะ สามมื้อ ค่อยมาแปลงค่ะ